สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับผมเองก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องของสมาธิขั้นสูงหรือสมาธิภาวนาสี่ประการด้วยกันสี่แบบด้วยกันมาดูกันว่าสมาธิภาวนาที่เป็นสมาธิขั้นสูงนั้นมีอะไรบ้าง ประการแรกนะครับก็คือสมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อความสุขในทิฏฐธรรมความสุขณปัจจุบัน การที่จะได้ความสุขณปัจจุบันที่เป็นความสุขในสมาธินะครับก็คือหนึ่งจะต้องเป็นผู้ที่เข้าถึงปฐมฌานได้ซึ่งการที่เราจะเข้าถึงปฐมฌานได้นั้นก็จะต้องละนิวรณ์ห้า เมื่อละนิวรณ์ห้าได้แล้วนะครับก็จะเกิดปราโมทย์เกิดปิติเกิดความสงบเกิดความสุขแล้วจิตก็จะตั้งมั่นเข้าสมาธิได้ คือพอละกามทั้งหลายได้ละอกุศลธรรมทั้งหลายได้ ก็จะมีวิตกวิจารคือความคิดที่เป็นกุศลมีปิติมีสุขอันเกิดจากวิเวกการเข้าถึงปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่งนี้ก็เป็นความสุขในปัจจุบันและถ้าหากตายในสมาธิฌานที่หนึ่งนี้ก็สามารถที่จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาได้จะมีอายุหนึ่งกัป หรือถ้าสามารถที่จะดับวิตกวิจารได้มีปิติสุขอันเกิดจากสมาธิก็จะสามารถเข้าสู่ฌานที่สองหรือทุติยฌาน การเข้าถึงทุติยฌานนี้ก็เป็นความสุขในทิฏฐธรรมเป็นความสุขในสมาธิและถ้าตายในสมาธิฌานที่สองนี้ก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นอภัสระมีอายุสองกัป หรือถ้าละปิติได้เหลือแต่สุขในสมาธิอยู่เบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายก็สามารถที่จะเข้าถึงฌานที่สามได้หรือตติยฌานก็จะเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมเช่นเดียวกัน และถ้าตายในสมาธิฌานที่สามก็จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสุภกิณหะได้มีอายุสี่กัป หรือถ้าละสุขทุกข์ทางกายได้ละโสมนัสโทมนัสคือความสุขทางใจความทุกข์ทางใจได้ ก็จะเป็นผู้ที่เข้าถึงจตุตฌานหรือฌานที่สี่มีสติที่เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาและถ้าสามารถที่จะเห็นความไม่เที่ยงเห็นการเกิดดับของอุเบกขาในฌานที่สี่นี้ได้ก็จะสามารถที่จะหลุดพ้นได้เพราะอุเบกขาในฌานที่สี่นี้จะเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งอุปทานเมื่อดับอุปทานได้ดับอุเบกขาในฌานที่สี่นี้ได้ก็สามารถที่จะดับอวิชชาได้ด้วยเป็นหนทางหลุดพ้น และก็เป็นไปเพื่อความสุขในทิฏฐธรรมด้วย แต่ถ้ายังไม่หลุดพ้นถ้าตายในสมาธิฌานที่สี่ก็สามารถที่จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นเวหพละ และก็จะมีอายุห้าร้อยกัป ส่วนสมาธิภาวนาขั้นสูงประการที่สองก็คือเป็นไปเพื่อญาณทัศนะ ญาณทัศนะก็คือการเห็นคือการรู้จริง ซึ่งการทำสมาธิภาวนาเพื่อให้ได้ซึ่งญาณทัศนะ ก็คือการกำหนดหมายในแสงสว่าง ว่ากลางวันฉันใด กลางคืนก็ฉันนั้น กลางคืนฉันใด กลางวันก็ฉันนั้น คือมีจิตที่เปิดแล้วไม่มีอะไรห่อหุ้ม การเจริญสมาธิภาวนาแบบนี้ก็จะเป็นไปเพื่อการได้ซึ่งญาณทัศนะครับ ส่วนสมาธิภาวนาขั้นสูงประการที่สามก็เป็นไปเพื่อการได้ซึ่งสติสัมปชัญญะ ก็คือการพินิจพิจารณาเวทนา สุขทุกข์หรือเฉยๆเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป หรือพิจารณาสัญญา ความจำการหมายรู้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป หรือวิตกการนึกคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป การรู้เห็นแบบนี้ก็จะเป็นไปเพื่อการได้ซึ่งสติสัมปชัญญะขั้นสูงครับ ส่วนสมาธิภาวนาขั้นสูงประการที่สี่ก็คือเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ ก็คือความสิ้นไปแห่งกาม สิ้นไปแห่งภพหรือสิ้นไปแห่งอวิชชานั่นเอง การทำสมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะก็คือ การพินิจพิจารณาเห็นการเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในอุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นเอง คือรู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นอย่างนี้ การเจริญสมาธิภาวนาแบบนี้จะเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นนั่นเอง นี่คือสมาธิภาวนาสี่แบบที่เป็นไปเพื่อความสุขในทิฏฐธรรม เป็นไปเพื่อได้ญาณทัศนะ เป็นไปเพื่อการได้สติสัมปชัญญะ และเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะครับ กลับมาพบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ